ก็ไม่ผิดดอก
อ้าวไม่ผิด
ครับ
ทำไมยังว่าไม่ผิดครับอาจารย์มหา
ก็เราสั่งเราทำขึ้นชื่อว่าทำบุญทำกุศลนี่นะพระอาจารย์
ครับ
ไอ้มงคลหรืออวะมงคลเขาก็เพียงมาบัญญัติแยกให้เราเข้าใจ
ครับครับ
ถามว่าจัดใส่กันได้ไหมจัดในกันได้หรือเปล่า
ครับ
มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วขึ้นชื่อว่าทำบุญเนาะอาจารย์
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดอก
เออ
เราทำบุญทำกุศลอ่ะ
ครับครับ
บางคนก็ทำงานมงคลอย่างเดียวนี่แหละ
ครับ
แต่ผลสุดท้ายเวลาพระให้พรก็ปรารถนาหามงคลผู้ที่ตายคือเก่า
อืม
มันก็ไม่เห็นที่ปนกันนะพระอาจารย์
ครับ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 
แต่ถ้าว่าบางคน
โอ้ ครับ
เขาก็ทำทีละอย่าง
ครับ
บวชเขาก็บวชทีหนึ่ง
อืม
ทำบุญหาบุคคลผู้ที่ตายเขาก็ทำทีหนึ่ง
โอ้
พระก็เทศงานบวชทีหนึ่ง
ครับ
เทศทำบุญหาคนตายทีหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เทศสองที
โอ้แต่อันนี้เทศทีเดียว
ทีเดียวเลย
ตกลงอันไหนดีกว่ากัน <laughs> เอาว่าดีๆนะ
แต่ที่นี่เรื่องในการของทำบุญนี่นะครับพระอาจารย์
ครับครับครับ ครับ
บางทีถ้าเราจะบวชทีหนึ่งทำบุญหาทีหนึ่ง
อืม
จัดงานต่อเนื่องกันไป
ครับ
บางคนเขาก็จะบ่นอย่างเดียว
บ่นยังไง
โอ้ทำบุญอีกแล้ว
อืม
ซองเก่ายังไม่ทันได้ไปเลยซองใหม่มาเชิญอีกแล้ว
ครับครับครับ
ที่ขณะหาแต่กระตังใส่ซองในเงินเดือนออกมาไม่ได้ทำไมต้องช่วยจะบุญเบิด
โอ้
เขาก็จีว่าอีก
บุญนี่ทำน่ะดีแต่ทำบ่อยเขาก็บ่น
ครับ <laughs>
โอ้คือยังบ่อยเอาเท่ๆ
เออ
อ่าเนาะ
ครับ
ครับอย่างนั้นอาจารย์ก็บอกว่าการทำบุญนี่ทำได้
ทำได้
โอ้บวชเขาก็ปรารถนาเอาบุญ
ครับ
ครับทำอ่าทำบุญอุทิศก็ปรารถนาเอาบุญ
เขาก็ปรารถนาเอาบุญ
คนทำทำให้คนตายก็ปรารถนาเอาบุญ
ครับ
อย่างนั้นก็บุญคือกัน
บุญคือกันนี่แหละ
ทำอย่างงี้นี่ไม่ผิด
ไม่ผิดดอก
อ่าอย่างนั้นก็ถามต่อไปเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
อย่างนั้นโยมมาปรารภเหตุในเรื่องของการบวชนี่เป็นบุญอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็เลยสงสัยว่านาคนี่ตัดสินใจบวชเข้าไปในเจ็ดวัน
อ้าว
เออการบวชนี่นะครับอาจารย์เราไม่บวชไม่ได้นี่ทำไมนาคจึงต้องบวช
ถามว่าทำไมจะต้องบวช
ในเมื่อนาคเขาก็มีครอบครัวแล้ว
ใช่
ครับมีพระมีพูดง่ายๆบ้านเองก็ว่ามีเมียแล้วมีลูกแล้ว
ครับ
ก็แทนที่จะอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป
ครับ
ทำไมจะต้องไปบวชล่ะครับอาจารย์ครับ
ทำไมจะต้องบวช เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของบุคคลผู้เป็นลูกชาย
โอ้
ที่ได้ถือพระพุทธศาสนา
ครับ
เป็นประเพณี
ครับ
ที่สืบต่อกันมาแต่ที่จริงแล้วในครั้งพุทธกาลนะครับอาจารย์
ครับครับ
เขาไม่ใช่ว่ามีประเพณีดอก
ครับ
ก็คือล้วนแต่มีศรัทธา
ใช่
อยากจะสืบเนื่องคำสอนของพระศาสดาเขาจึงขอบวช
โอ้ อย่างงั้นในสมัยเมื่อก่อนนี่เขามีศรัทธา
ครับ
ครับมีความเลื่อมใส
ความเลื่อมใส
ในพระธรรมคำสั่งสอน
ครับ
ในสาวกของพระพุทธเจ้า
ใช่
อ่าเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็มีความเลื่อมใสศรัทธา
ถูกแล้ว
แต่ในสมัยนี้อาจารย์ก็บอกว่าเขาทำไปตามหน้าที่
ครับ
อย่างนั้นเราก็ทำแตกต่างกันมันจะไม่ผิดหรือ
อืม
เออในเมื่ออาจารย์ครับไม่มองเห็นและไม่ได้มองเห็นคำสั่งสอน
ครับ
ได้ไม่มองเห็นสาวกไม่ได้มองเห็นพระพุทธเจ้า
อืม
แต่ทำไปตามหน้าที่ในตรงนี้มันจะดีเท่ากับคนเมื่อก่อนหรือครับอาจารย์ครับ
ถามว่าจะดีเท่ากันไหม
ครับครับ
อันคุณงามความดีเนี่ยมันก็ดีเท่ากันครับพระอาจารย์
โอ้เท่ากัน
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทันเห็นพระพุทธองค์
อืม
แต่คำสอนที่พระองค์ตรัสไว้ก็ยังอยู่
โอ้อยู่
เราก็ยังได้ใช้ได้สอย เราก็ยังได้ประดับจิตประดับใจของเรา
ครับครับครับ
การบวชตามประเพณีตามหน้าที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพระอาจารย์
ครับดียังไงลองว่าให้ฟังดู
เอา บางคนเขาก็บอกตามความเชื่อเนาะ
ครับ
โอ้ได้ภรรยาแล้วได้ลูกแล้ว
เออ
บุญที่ได้แก่แม่นี่กึ่งหนึ่ง
อืม
ได้แก่เขานี่กึ่งหนึ่ง
ครับ
ถามว่าตรงนั้นน่ะฉันก็ยังไม่เคยอ่านปะดอกนา
เออ
ไม่เคยอ่านเห็นดอกนาว่ามันคิดถึงคนนั้นคนนี้เท่าไร
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเห็นแต่ว่าพ่อกับแม่น่ะได้เต็มที่ ที่ได้มีลูกชายนี่บวชในพระศาสนา